ทำเสียชื่อชาว แอล จี บี ที คิว หมดนะครับสำหรับชูศักดิ์อืมในสื่อลงเลย ว่าชื่อชูศักดิ์แต่ไม่ลงนามสกุลเพราะว่าคนชื่อชูศักดิ์ในประเทศนี้มีเยอะ ชูศักดิ์หัวร้อน ชูศักดิ์โชว์ความถ่อยสถุน ชูศักดิ์โชว์ความเป็นตัวของตัวเอง เอาเปรียบคนอื่นเห็นแก่ตัว ใช้พื้นที่สาธารณะไม่เป็นอันนี้พูดจากสิ่งที่เห็นและสิ่งที่ชูศักดิ์กระทำนะจ๊ะ อันดับแรกเลย ใช้ Airport Rail Link เออไม่ใช่ บี ที เอส นะ เป็นรถไฟฟ้าจากสนามบินเนี่ยรถรางจากสนามบินเข้าตัวเมือง แล้วก็ตัวเมืองอ่ะมาสนามบินที่สุวรรณภูมิถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่าคนแม่งเยอะมาก อืมมันไม่ได้มีขบวนหรือมีเส้นทางเยอะแบบ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที อันนี้พิเศษจริงๆแล้วพอคนเยอะมันก็ตั้งต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันชูศักดิ์ฟังนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ที่นั่งมันมีน้อย ส่วนมากคนยืน แล้วน้องนาเดียเนี่ยพอเห็นที่นั่งว่างอยู่แต่ไอ้ว่างเนี่ยกระเป๋าของชูศักดิ์เนี่ย มันเลยมันเลยสะพายอย่างนี้ใช่ไหมมันเลยไปตรงที่นั่งว่างๆเนี่ย ชูศักดิ์ลูกชูศักดิ์เอาไว้ตรงตักลูกมันไม่หนักหรอกไม่ต้องเอาไปไว้ตรงที่ ที่นั่งที่เขาจะนั่ง แล้วพอน้องนาเดียมานั่งมันอาจจะไปโดนนิดๆหน่อยๆใช่ปะ มันควรจะต้อง หัวร้อนมันควรจะต้องเกรี้ยวกราด aggressive fierce เบอร์นั้นเลยหรือว่าชูศักดิ์ พี่กูถามหน่อย ลุกขึ้นไปด่าเขาเอารองเท้ามาจะตีเขายกหน้าใส่เขา ขู่เขาอย่างนั้นอย่างนี้ไปด่าเขาอีศาสนา ตามนั้นอืมแล้วก็บอกไม่กลัวหรอกเดี๋ยวเสียค่าปรับได้แค่ห้าร้อยบาท อืมห้าร้อยมันแค่ฉากหน้าชูศักดิ์ น้องนาเดียก็โอ้โห ตายแล้ว อย่างนี้ชาวมุสลิมอิสลามนี่ กระแสบวกเยอะภาพลักษณ์แบบอืม ที่บ้านสอนมาดีจัง ขอโทษค่ะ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 พูดอยู่แค่นั้นพูดจนชูศักดิ์บอกมึงไม่ต้องพูดถ้าพูดมึงจะโดนนะจะตีนะถ้าพูดนะถ้าขอโทษจะตีนะ เออ ฝ่ายหนึ่งก็ยืนซัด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  คนในขบวนอ่ะคนบนโบกี้ทนไม่ไหวครับเดี๋ยวนี้คนไทยเปลี่ยนไปครับเรื่องของคนอื่นแต่กูมีกล้องเว้ยแล้วกูรู้ด้วยว่าถ้ากูถ่ายอ่ะกูได้ไวรัลเว้ย ดีกับสมมุติว่ามีช่องก็ดีกับช่องตัวเองถ้าไม่มีก็ช่วยคนอื่นกดถ่ายปุ๊บ เสียดายไม่ได้ถ่ายไม่ทันตอนที่ชูศักดิ์ยกตีนจะทาบหน้าน้องนาเดียถ่ายปุ๊บ เอาไปลงที่เพจอ่าเพจของ <coughs> รถรางอะ รถราง Airport Rail Link อ่ะอืมทีนี้ล่ะครับ ถึงแม้ว่าไม่เห็นหน้าแต่เสื้อจ้า เสื้อที่ทำงานจ้ะมันมีชื่อบริษัทอยู่ บริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอัฒจันทร์หนึ่ง บริษัทอัฒจันทร์หนึ่งไวมากพอครับถือว่า คนทำงานเขาเขาทันโลกทันยุคสมัย ก็บอกว่าเรา ไม่ให้เขาทำงานแล้วก็คือไล่ออก ชูศักดิ์ตกงาน อืมส่วนน้องนาเดียก็ไปแจ้งความอย่างที่ชูศักดิ์ท้าน้องจริงๆ เพียงแค่ว่าการแจ้งความครั้งนี้ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไร แค่อยากได้คำขอโทษจากชูศักดิ์ก็ตอนนี้ชูศักดิ์ก็ สิ่งที่ น้อง แอล จี บี ที คิว ซึ่งไม่เหมารวมทำมันให้เห็นแล้วว่าการที่น้องหัวร้อนน้องใช้ความถ่อยสถุนกับคนอื่นที่ไม่รู้จักเลยในที่สาธารณะผลลัพธ์มันเป็นอย่างนี้ก็พี่กูก็ขอให้ชูศักดิ์ นำบทเรียนนี้ไปทบทวนความคิดตัวเองในการอยู่ร่วมกันในสังคมชุมชนประเทศไทยนะครับที่เรื่องของศาสนาเนี่ยเขาเปิดกว้างนะพุทธคริสต์ อิสลาม นู่นนี่นั่น ไม่มีใครเขาเอาเรื่องนี้มาเป็นสาระสำหรับไม่ใช่ทุกคนนะเป็นบางคนแต่คนนั้นมันส่วนน้อยมากๆชูศักดิ์เป็นส่วนน้อย ตรงนั้นเนาะก็ลอง ทบทวนดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคอมเมนต์จากชาวเน็ตชาวโซเชียลที่เขา อาจจะด่าตรงๆด่าอ้อมหรือ เชิงสอนแบบพี่กูเนี่ยเชิงแนะนำมาใช้คำว่าแนะนำแล้วกัน มันดีกับตัวเองไหมพี่กูว่าดี นะครับสวัสดีครับ